เรื่องเล่าจากคนที่เคยเจอปอบมากับตัว ชื่อว่า ป้าน้อย ป้าน้อยเล่าว่า ย้อนกลับไปสมัยที่ป้าน้อยยังสาว เพิ่งออกเรือน ย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านชนบทติดป่าเขา ได้ไปถากถางพงหญ้าเพื่อปลูกอ้อย อยู่กินกับสามีอย่างมีความสุข จนวันหนึ่งตั้งท้องอ่อนๆ ก็เฝ้าทนุถนอมลูกในท้องอย่างดี อยู่เรื่อยมาจนคลอด ป้าน้อยและสามีดีใจมาก เพราะเพิ่งมีลูกสาวคนแรก เฝ้าฟูมฟักเลี้ยงดูดุจไข่ในหิน จนลูกน้อยเติบใหญ่ในวัยสี่ขวบ น่ารักน่าชัง เลี้ยงง่ายเรื่อยมา เป็นกำลังใจให้หายเหนื่อยจากการทำไร่ไถนา พัฒนาการของลูกของป้าน้อยก็ถือว่าดีมาก ช่างพูดช่างเจรจา ไม่เคยเจ็บป่วยใดๆ ป้าน้อยรักและเอ็นดูลูกสาวคนนี้ เรียกว่าลูกคือชีวิตและจิตใจ ครอบครัวของป้าน้อยก็ดำเนินชีวิตไปอย่างเรียบง่าย และมีความสุขเรื่อยมา จนวันหนึ่งมีหญิงสาวนิรนามคนหนึ่ง มาแต่งงานอยู่กินกับหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งบ้านของหญิงคนนี้ก็อยู่ไม่ไกลกันนักกับบ้านของป้าน้อย ด้วยความที่เห็นว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียง ป้าน้อยก็ดีใจที่มีคนมาอยู่ใหม่ หาข้าวปลาอาหารไปฝาก ป้าน้อยไปถึงบ้านของหญิงสาวคนนี้ยามพลบค่ำ ก็พบว่าเธอนอนซมไม่ลุกไปไหน สามีของนางบอกกล่าวแก่ป้าน้อยว่านางไม่ค่อยสบายตัว มีไข้ คงเพราะมาอยู่ในป่าเขา ได้นอนพักสักวันสองวันก็คงหายดี ป้าน้อยก็ฝากผักผลไม้จากไร่ของป้าน้อยไว้ให้ เช้าวันต่อมา ป้าน้อยก็ลงไร่นาตามปกติ เอาลูกสาวมาด้วยเป็นประจำอยู่แล้ว แต่วันนี้ป้าน้อยก็ได้พบกับหญิงสาวคนนั้น อาการปกติดี ไม่เหมือนคนเป็นไข้ ป้าน้อยก็คิดว่าคงจะหายแล้วล่ะ ชวนนางพูดคุยด้วย แต่นางไม่ใช่คนพูดมาก ป้าน้อยก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไร ทำไร่นาต่อไป พอตกเย็น ป้าน้อยก็เอาผลหมากรากไม้ไปฝากนางอีกวัน ปรากฏว่าเมื่อไปถึงบ้านนาง สามีนางก็บอกกับป้าน้อยเหมือนเคยว่านางไม่ค่อยสบาย ลุกไม่ไหว นอนซมอยู่บนบ้าน ป้าน้อยก็คิดสงสัยอยู่ในใจว่า เมื่อบ่ายยังเจอนางอยู่เลย นางสุขสบายดี ไม่มีท่าทีว่าจะเป็นไข้ ที่ผิดสังเกตก็แค่นางไม่ค่อยพูดจา ป้าน้อยก็กลับบ้านไป เช้าวันต่อมากิจวัตรของป้าน้อยก็เหมือนเดิม คือลงไร่นา แล้วก็เอาลูกสาวไปเลี้ยงด้วยอย่างที่เคยทำ วันนี้ก็เช่นกัน นางมาหาป้าน้อยอีกแล้ว ท่าทางปกติดี ไม่มีอาการของคนเป็นไข้ขึ้นจนนอนซม ป้าน้อยก็พูดคุยซักถามนาง นางก็ไม่ได้พูดอะไรมาก แล้วนางก็กลับไป ป้าน้อยก็อดสงสัยไม่ได้ในพฤติกรรมแปลกๆ แต่ก็ไม่รู้จะซักถามอะไรให้มากความ ตกเย็น ป้าน้อยก็เจอสามีนางมาขอหยูกยาที่บ้านป้าน้อย บอกว่านางป่วยหนัก แม้แต่จะกินข้าวก็ยังลุกไม่ไหว ป้าน้อยก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ แต่ก็ไม่กล้าซักถามให้มากความ พอตกดึกกำลังจะเข้านอนอยู่ๆลูกสาววัยสี่ขวบของป้าน้อยก็ร้องไห้จ้า จับตัวดูก็ร้อนจี ป้าน้อยเฝ้าเช็ดตัว หายาให้กิน อยู่เฝ้าไข้จนดึกดื่นจนผลอยหลับไป ตื่นเช้ามาลูกสาวของป้าน้อยยังมีอาการเป็นไข้ตัวร้อน ป้าน้อยก็เฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่าง ลูกสาวได้แค่นอนซม ร้องบอกแม่ว่าปวดท้อง ป้าน้อยก็หายาให้กินกะว่าถ้าไม่หายจะต้องพาไปหาหมอ ตกเย็น อาการของลูกก็ยังทรงๆ นอนซม ไม่ร่าเริง ป้าน้อยหาข้าวปลาให้กินก็ไม่กิน ตกค่ำก็ร้องไห้จ้า บอกปวดท้อง ป้าน้อยทุกข์ใจมาก ในสมัยก่อนจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลนั้น ต้องออกไปที่ตัวเมือง จากบ้านป้าน้อยก็ต้องใช้เวลาเป็นวัน ป้าน้อยเริ่มกังวล ตื่นเช้ามาให้สามีปั่นจักรยาน แล้วซ้อนท้าย อุ้มลูกไปหาหมอในตัวเมือง ระหว่างที่สามีปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านหญิงนางนั้น ป้าน้อยเห็นนางนั่งอยู่ มองมาทางป้าน้อยไม่มีอาการใดๆแบบคนป่วย แต่สายตาที่มองมานั้นน่ากลัวมาก เย็นชา วังเวงอย่างบอกไม่ถูก ส่วนลูกสาวป้าน้อยนั้นร้องไห้จ้า แล้วก็หายใจแผ่วเบา ป้าน้อยตกใจมาก ร้องเรียกลูกให้ตื่น กอดลูกไว้ในอ้อมแขน กว่าจะถึงตัวเมือง ลูกสาวป้าน้อยก็เริ่มไม่ได้สติ ละเมอออกมาไม่เป็นคำ ป้าน้อยแทบขาดใจ พอถึงตัวเมือง ป้าน้อยก็รีบพาลูกสาวตัวน้อยไปหาหมอ แต่ไม่ทันเสียแล้วลูกสาวผู้เป็นดังแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่สิ้นลมเสียแล้ว หมอตรวจดูและบอกกับป้าน้อยว่า เป็นเรื่องที่น่าแปลกและน่าตกใจมาก เพราะภายในช่องท้องของลูกสาวป้าน้อยเน่าเสียหมดแล้ว เป็นเหตุให้ต้องเสียชีวิต ป้าน้อยตกใจเป็นลมล้มพับไปหลายรอบ เมื่อรับร่างของลูกสาวกลับมาที่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเสนอให้ป้าน้อยสวดอภิธรรม แล้วเผาเสียวันนั้นเลย แต่ป้าน้อยไม่เคยทำใจได้เลย ดื้อดึงวางร่างไร้วิญญาณของลูกสาวไว้บนแคร่หน้าบ้าน แล้วป้าน้อยก็นอนเฝ้าอยู่อย่างนั้น คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าลูกสาวตัวน้อยจะไม่มีวันฟื้นคืนชีพมาหาป้าน้อยอีกแล้ว จนสุดท้ายป้าน้อยก็ต้องจำใจให้เป็นไปตามพิธีกรรมทางศาสนา และป้าน้อยก็ได้หวนกลับไปนึกถึงหญิงสาวปริศนาคนนั้น ได้ความว่านางเป็นปอบ เพราะหลังจากที่ป้าน้อยพาลูกสาวไปโรงพยาบาล นางก็ออกไล่ล่ากินเป็ดไก่ชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน ชาวบ้านได้แต่ตามหาเพื่อให้หมอผีได้ทำการปราบทิ้งเสีย แต่ไม่ทันการ บัดนี้นางได้หนีหายไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เสียแล้ว ป้าน้อยนึกแค้นใจเป็นที่สุด ไม่น่าไปยุ่งเกี่ยวกับนางเลย ถ้ารู้สักนิดจะไม่แม้แต่จะให้นางมาเฉียดรั้วบ้าน ทุกวันนี้ป้าน้อยไม่เคยทำใจได้เลย คิดถึงแต่ลูกสาวสุดที่รัก คอยเรียกให้ลูกมากินข้าวตามเวลาสามมื้ออยู่ทุกวัน วันไหนฝนตก ป้าน้อยก็คอยกางร่มไปตามหาลูกสาว กลัวว่าลูกสาวจะเปียกฝน ป้าน้อยทรมานใจทุกคืนทุกวัน ไม่มีวันลืมได้เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์จากป้าน้อยที่เล่าให้ฟัง ด้วยความขมขื่นใจ ถ้าพูดถึงผีปอบ ซึ่งเป็นผีจำพวกหนึ่ง ชอบกินของดิบๆของสกปรก ตะกละมุมมาม คอยจ้องแต่จะหากิน เพราะว่ากันว่าปอบจะหิวตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม และที่เชื่อกันว่าการจะกลายมาเป็นปอบนั้น ก็เพราะโดนของถูกอาคมคุณไสยแก้ไม่หายจึงต้องกลายมาเป็นปอบ ดังที่คำโบราณได้กล่าวไว้ว่า ใครที่คิดจะร่ำเรียนคาถาอาคมมนต์ดำนั้น ต้องพึงระวังเพราะเป็นเดรัจฉานวิชา มีข้อห้ามที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หากละเมิดข้อห้ามในคราใด จะก่อให้เกิดโทษหนักแก่บุคคลนั้น ถึงขั้นกลายเป็นปอบไปในที่สุด ปอบถือว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อน เที่ยวหาร่างของคนคอยสิงสู่ อาศัยร่างคนกินอาหาร เมื่อเข้าร่างของใครได้ ก็จะกินตับไตไส้พุงจนหมด รู้อีกทีข้างในก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ร่างกาย ที่นอนตายหาสาเหตุไม่ได้ ในระหว่างที่สิงอยู่ในร่างคนนั้น ก็จะออกหากินไปทั่ว ทั้งของสดของคาว สัตว์ตัวเป็นๆ ตามโบราณว่าไว้ว่า ปอบ มีอยู่สามสี่แบบ แบบที่หนึ่ง เป็นปอบธรรมดา คนที่ถูกปอบสิงอยู่ในร่าง ก็จะหากินของสด ของคาวของสกปรก แต่เมื่อร่าง ตายไป ปอบก็จะตายตามไปด้วย แบบที่สอง ปอบเชื้อ เรียกว่าเป็นปอบที่ตกทอดกันมาจากพ่อแม่ ครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบ เมื่อพ่อแม่ตายไป ลูกหลานก็จะสืบทอดเป็นปอบต่อไปเรื่อยๆ ปอบแบบที่สาม เรียกว่าเป็นปอบเจ้าเล่ห์ ปากแข็ง ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นปอบ จะไม่ยอมบอกความจริง ว่า ใครบังคับเลี้ยงดู แต่จะกล่าวโทษคนอื่นไปทั่ว เพื่อโยนความผิดให้กับคนอื่น ปอบแบบที่สี่ เรียกว่าปอบกักกึก เป็นผีปอบที่จะไม่ยอมพูดจนกว่าจะมีคนถาม จนกว่าจะมีญาติพี่น้องตามหมอผีมาขับไล่ ผีปอบแบบนี้จึงจะเปิดปากพูดความจริงว่าใครเป็นคนเลี้ยงดู ใครเป็นคนเสกคาถาอาคมคอยกำกับ ในภาษาอีสานคำว่ากึกแปลว่าใบ้ คนที่ปอบเข้าสิงจะมีอาการเปลี่ยนไปจากเดิม มีนิสัยดุร้าย บางคนอาจจะหมดเรี่ยวแรง นอนซมอยู่กับที่ รำพึงรำพันต่างๆนานา จดจำใครไม่ได้ อาหารการกินก็เปลี่ยนไป ไม่กินข้าวตามปกติ แต่จะออกหากินแต่ของสดของดิบ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม